สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel นะครับ เช่นเก่าเช่นเคยครับ วันนี้เราก็อยู่ บนถนนหมายเลข หนึ่งสองสามเจ็ด นะครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอชาติการนะครับ เรามาจาก อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยติดตามให้กำลังใจและก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
จบกศ
เม้นมาเลยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับไปกันยาวๆเลยคร
น ภาพจำหน้าแมั่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก
บ
ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จังพับเก็บวุฒิมสามอย่างน้ำ
ตอนนี้เราก็เจอรถ ช้านะครับ ขับช้ามากนะครับ เพราะว่า เขาน่าจะเป็นมือใหม่เนาะ มือใหม่หัดขับ ก็เบรกทุกระยะเลยครับ
เก็บผ้า
เราก็ค่อยๆ เอ้ย แซงไปเลยเนาะ แซงไปก่อน แซงไปก่อน เขาก็จะให้เราแซงแหละครับ แต่ทีนี้มันจังหวะมันแซงไม่ได้ครับ
มาจบ
ก็เลยต้องขับตามมา
เหมือนฟ้าบันด
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
มา
เอ่อ เม้น มาได้นะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ
กับพ่อ
ติชมอะไรมาก็เม้นมาได้เลยครับ
แห่งดี
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณที่คอยติดตามที่คอย support ดูคลิป เอ่อ ของช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด มาตลอดนะครับ
อีลาพอลำ
เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel นะครับ
ต่อไป
ขอบคุณมากๆนะครับ เส้นนี้ก็ จะผ่านน้ำตกชาติการด้วยนะครับ เช่นนี้ แต่ว่าผมจะไม่ได้เข้าไปนะครับ
บ่คิดว่าพ่อ
น้ำตกชาติการต้องเข้าไปอีกนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ สักสองกิโลเนาะ
เรียนฟ้อนกลอน
แต่ รอบนี้จะไม่ได้เข้าไปนะครับ จุดมุ่งหมายเราก็คืออำเภอชาติการนะครับ วันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอชาติการนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆหัวใจ ขอบคุณทุกๆการกดติดตามนะครับ ก็เดินทางต่อกันยาวๆเลยครับ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หัน หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เด็กตา ดำดำก็ดุดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิมสามยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
ทิวเขาสวยงามมากครับข้างหน้า วิวสวยสวย ขับรถแบบเพลินๆเลยครับ มีความสุขมากครับผมชอบแนวนี้มากเลยครับ มันรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตคุ้มค่ามากเลย
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาล
ขับไปเรื่อยๆครับไม่ได้รีบนะครับขับ
พาฝันเมารถมา
ไม่ได้เร็วนะครับเนี่ย
ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งด ใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวง
สองข้างทางก็จะเป็นทิวเขานะครับ
หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่
อำเภอชาติการนี้ที่เที่ยวเยอะมากนะครับ
แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา
วิวทิวเขานี่อย่างสวยงามนะครับ
ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตา
น้องๆทางเหนือเลยนะครับ น้องๆแม่ฮ่องสอนเลยนะ
เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว
พิษณุโลกนี่ก็ติดติดอีสานเหมือนกันนะครับ ติดอีสานที่จังหวัดเลยครับ ติดภาคอีสานตรงจังหวัดเลยนะครับอำเภอนาแห้วครับ อำเภอนาแห้วอำเภอด่านซ้ายนะครับ ติด ภาคอีสานนะครับ ทั้งๆที่เป็นภาคเหนือตอนล่างนะครับแต่ก็ติดภาคอีสานนะครับ คนพื้นที่ โซนนครไทยโซนชาติการนี้ก็ จะมีพูดภาษาเหมือนกับภาษาลาวเหมือนกันนะครับ พูดเหมือนกับ ลาวติดกับนาแห้วนะครับ พูดเหมือนกันเลยครับ
จบอยู่หลัง
ลักษณะการพูดส่วนมากก็จะเหมือนกันนะครับ
ฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับ
พูดอีสานนี่เขาฟังออกหมดเลยนะครับ
ถึงดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวง
สวยงามมากครับถนน ทิวสองข้างทางก็สวยครับ ตอนช่วงนี้ถนนก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ใหญ่กว่า ที่ผ่านมานะครับ ถนนเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ขยายออกมานิดนึงครับ ไหลทางมีไหลทางแล้วนะครับ
เด็กตาดำดำก็ดุดมสามจบกศ
เพราะว่าใกล้จะถึงอำเภอชาติการแล้วครับ นี่เหลืออยู่ประมาณสิบกว่ากิโลครับ
แม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวัง
เอฟ ซี ท่านใดอยากจะ เที่ยวลักษณะผมนี่ก็มาได้เลยครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ มาทาง เที่ยวทางอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว หรือว่าสวนลูกชาติบ้านร่มเกล้านะครับ
ต้นทุ
ที่เที่ยวก็เยอะนะครับ หรือจะออกไปทางบ้านโคกไปด่านภูดูอะไรพวกนู้นก็ได้นะครับ ออกไป ทะลุไปอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านก็ได้นะครับ เส้นเส้น อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนี่ไปได้ไกลมากเลยครับ ข้ามประเทศลาวตรงด่านภูดูอำเภอบ้านโคกก็ได้นะครับอำเภอบ้านโคกของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ข้ามไปตรง ตรงข้าม ด่านภูดูตรงข้ามอำเภอบ้านโคกก็จะเป็นลาวอยู่ เมืองปากลายนะครับ
จบอยู่หลัง หัน
มีถนนดีมากเลยครับ กำลังทำใหม่เพิ่งเสร็จครับถนนเส้นนี้อย่างสวยเลยครับ
รถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับ
แต่ใครไปเที่ยวลาวช่วงนี้จะคุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่า ค่าเงินกีบอ่อนตัวมากครับ
ลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พอง
ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย
บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา